วัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง ดีนะเมื่อวานได้ออกไปปิกนิกนำลูกพี่น้องค่ะ บรรยากาศ 2 โมงเช้าค่ะ ฝนตกสดชื่นจังเลย โอ้ มีเสียงนกด้วย บรรยากาศสดชื่น ฝรั่งเว้าลาวอยากกินตำแตงใส่กากหมูพี่น้อง บ่ตำให้มันนั่นละเอียดเกินไป ประมาณนี้จ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ อันนี้ใส่พริกเขียวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ใส่พริกเขียวสด Bra, vad bra. Mm. Det är gott.
Ja.
Vill ni ha det så?
Mm.
Bra. Äta det då. Mm.
Ja.
Hej då så länge.
Hej då.
ส่วนเด็กๆกินข้าวอยู่ห้องรับแขกเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินข้าวเหนียวกับน้อง อุ้ย กว่าสิได้เห็นหน้ากันพี่น้อง ช่วงนี้น้องแม่ไต้เขาทำงานหลาย แล้วก็ทำงานพิเศษนำเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็โทรติดต่อกันอีหยังสิคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีอันไส้กรอกฝรั่งผสมอันลูกชิ้นฝรั่ง ผัดเผ็ดใส่อันซอสสีดำ แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ใส่พริกเขียวนำเนาะจ้ะเนาะ นี่ ส่วนนี้เป็นเขาเรียกหยังเกาะ แคบับไก่ แคบับไก่ แล้วก็ตำแตงใส่กากหมูจ้ะพี่น้อง ฝรั่งเว้าลาวหิวข้าว แล้วก็บ่ได้กินข้าว นั่งกินข้าวนำเอื้อยโดนแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็มาเยี่ยมเอื้อยกับหลานเนาะจ้ะ แล้วก็พากันไปเฮ็ดภารกิจข้างนอกนำเนาะจ้ะ เอื้อยกับน้องพากันไปเฮ็ดภารกิจ เฮ็ดธุรงธุระข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ แซ่บบ่
ครับ
กินหลายๆเด้อ ตำแตงใส่กากหมูพี่น้อง
ฮ้อน
ฮ้อนแม่นบ่ อีกบ่โดนก็ฮอลิเดย์แล้วเนาะ
อีกบ่
และอีกบ่โดนก็ได้อพาร์ตเมนต์แล้ว เย้ อีกบ่นานน้องแม่ไต้ก็ได้อพาร์ตเมนต์แล้วจ้ะ
สิไปสบาย
ไปสบาย ได้อพาร์ตเมนต์ เป็นของเจ้าของพร้อม
แม่นอยู่
จ่ายเองเสียเอง หาเงิน เสีย รายจงรายจ่ายเอง ค่ารถค่าบ้านค่าหลายสิ่งหลายอย่างค่าน้ำค่าไฟนั่นแหละจ้ะเสียเองหมดเขาก็เสียเองของเขาอยู่แล้ว ตอนนี้เขาก็เสียเองของเขาอยู่แล้วแต่บัดที่นี่ก็จะได้อพาร์ตเมนต์ของเขาพร้อมเนาะเป็นชื่อเขาพร้อมเนาะจ้ะเนาะ เก่งเก่ง จักหน่อยก็ได้พักผ่อนแล้วเนาะ
แม่นอยู่
<coughs> รถหลายบ่หน้าร้อน ยามขับไปภาคใต้รถหลายบ่
บ่
รถบ่ค่อยหลายแม่นบ่
คนไป holiday.
อ๋อคนเขาไป holiday คนไป
ยาม summer คนไป holiday.
อ๋อยาม summer ยามหน้าร้อนนะพี่น้องฤดูร้อนนะคนเขาไป holiday เขาบ่ค่อยมีรถบนถนนหลาย พูดถึงอัน เดินทางไกลแม่นบ่ คือจั่งเขาเรียกหยังเอียฟรีล่ะจั่งซี้บ่เดินทางไกล
อ๋อ ทหารเนี่ย eller ja, stor väg.
ถนนใหญ่แม่นบ่
ถนนใหญ่
อืม อ๋อ
Highway.
ไฮเวย์อ๋อ น้ำ energy เด้อจ้ะของแม่ต่าย บ่แม่นแอลกอฮอล์เด้อจ้ะ เอาลืมสกวนน้ำ น้อง สกวน เอาล่ะพี่น้องแม่ต่ายกินข้าวกับน้องก่อนเนาะ จะได้คุยกันตามประสาเอื้อยกับน้องเนาะจ้ะเนาะ